สวัสดีครับ ผมยอมรับว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าวัดทำบุญสักเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยภารกิจของงานประจำที่มีวันหยุดน้อย พอมีวันหยุดแล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องใช้เวลาว่างในวันหยุดทำจึงทำให้ โอกาสที่จะไปเข้าวัดเข้าวา ก็แทบจะไม่มีครับ แต่สำหรับวัดเขาพระบาท อำเภอเมืองจังหวัด Rayong นะครับ ผมจะต้องหาโอกาสมาทำบุญที่นี่ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศงานปิดทองที่วัดเขาพระบาทนะครับ วัดเขาพระบาทไม่ใช่วัดที่ใหญ่หรูหราที่คนรวยหรือว่าดาราไปทำบุญอะไรกันนะครับ แต่ว่าเป็นวัด ของชาวบ้านวัดเหมือนกับคล้ายๆบ้านนอกต่างจังหวัดแบบนั้นนะครับ สมมุติว่ามาจาก ชลบุรีนะครับ พอเข้าเขตจังหวัด Rayong ก็จะเจอห้างบิ๊กซีอยู่ทางด้านขวามือ ผ่านห้างบิ๊กซี แยกที่ 3 เรียกว่าแยก บ้านแรงนะครับ มีป้ายเขียนอยู่ ก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนเส้นนั้นนะครับ คือเส้นที่ผมกำลังขับอยู่ เราจะเห็นภูเขาอยู่เบื้องหน้า ภูเขาที่เห็นก็คือเขาพระบาทนั่นเองนะครับ และวัดเขาพระบาทก็คือวัดที่ตั้งอยู่ ที่ เนินเขาพระบาท
ใหญ่เสียชื่อคนตำบลตะพงนี่
วันนี้มาทำบุญที่วัดเขาพระบาทนะครับ มา ไหว้พระแล้วก็ปิดทองวันมาฆบูชานะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน วัดเขาพระบาทนี่อยู่อำเภอเมืองตำบลบ้านแรงจังหวัด Rayong
ครับแล้วเดี๋ยวลงมาแล้วค่อยลงไปข้างล่างแล้วไปปิดทองก่อนเอานกก็ฝากได้ ไม่ต้องกลัวแมวตะปบ
วัดเขาพระบาทเป็นวัดที่ ตั้งอยู่บน เนินเขานะครับ แต่ว่าบนเขาเนี่ย จะมีพระพุทธชินราช แล้วก็มี พระนอนมีรอยพระพุทธบาทจำลอง
ครับก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธากับบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธเมธีชน กิ่งโพเงินโพทองบูชาพระ
ตอนนี้ตอนเย็น บ่ายๆแล้วนะครับ ของวันมาฆะแล้วก็มีคนก็เริ่มมาทำบุญเริ่มมาปิดทองไหว้พระกันมากขึ้นนะครับร้านค้าก็จะตั้งร้านกันนะครับ
กุศลที่แผ่ไปไพศาล
กลางวันนะครับก็
ต้องมีบิดามารดาก่อนเป็นลำดับแรก
คนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับก็ดีตรงที่ว่า
แล้วก็ตามมาด้วยครูบาอาจารย์
จะ ไปปิดทองหรือจะไปสักการะอะไรนี้
ญาติบรรพบุรุษ นะครับ
ไม่ต้องมายืนรอคิวกันนะครับ
นี่แหละจงมีจงได้ในผลบุญของข้าพเจ้า
แต่กลางคืนจะคึกคักมากกว่าเพราะว่าจะเป็น
นะครับ เรียนเชิญนะครับ
คนก็จะมากันเยอะแล้วด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆกับมีของขายนะครับ
ดอกไม้จำนวนทองชุดละ 20 โพเงินโพทองปัจจัยยอดในสวนมา
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกลางคืนเลยนะครับ
อย่าปรับ
เราทำของเราไว้เถิดก่อนที่เราจะลงปิดโพเงินโพทองนึก
เพราะว่ามาเลย
เดิมนะครับ
เพราะต่ออายุ
เราร่วมกัน
เสริมบารมี
ใส่บาตรพระประจำวันเกิด
ให้ตัวเอง
เราร่วมกันใส่บาตรพระประจำวันเกิดของเรากันไว้
โดยการ ใส่โลงศพ เนาะ
นะ คนเรา
แล้วที่
ให้ท่านทำการสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเติมบารมีกัน
ที่กำลังเดินทางมาถึง น้องจะตีเงินเข้ามา เรียนติดผ้าป่าเปิด ทางสวรรค์กันซะหน่อยดิเนาะเอากันตรงนี้แหละ คนละไม้คนละไม้ เปิดทางสวรรค์ซะก่อนคุณหนู เปิดทางสวรรค์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปขึ้นสวรรค์กัน เปิดสักใบหนึ่ง คุณหนูเอาซะหน่อย
เลี้ยวซ้ายเข้ารอยพุทธบาทเลยครับด้านล่างนะขึ้นมาแล้วนะ ก่อนจะขึ้นเราก็ปิดทองพระประธานก่อนนะครับ พระประธานอยู่ทางซ้ายมือขวามือของท่านนะที่ท่านบูชา ท่านบูชาด้านล่างนะมีพระประธานอยู่ให้พี่น้องได้ปิดก่อนนะปิดทองนะ เมื่อปิดทองแล้วแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองท่านก็นำมาที่รอยพุทธบาทด้านบนนะครับ คือแผ่นที่สอง จบจากแผ่นที่สองเราก็ไปนู่นเลยนะขึ้นไปที่พระพุทธชินราชด้านบนนะบน
พอตอนกลางคืนนะครับเราก็ พาคุณยายมาทำบุญปิดทองด้วยนะครับคุณยายท่านอายุมากแล้วนะครับก็ธรรมดาของผู้สูงอายุจะเดินจะเหินก็ช้าหน่อยนะครับ
ข้างบนจะมีพระคุณเจ้าอยู่นะ คอยพรม น้ำมนต์ให้กับ ทางซ้ายทางขวานะ
แต่ว่าด้วยความตั้งใจที่อยากจะมาทำบุญลูกหลานก็ช่วยกันจูงไม้จูงมือประคองเพื่อให้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็ ขมักเขม้นเลยอยู่ข้างล่างนะไม่ได้หยุดกัน
คุณยายได้ขึ้นไป
ยังไม่ได้ทานข้าวกันนะ
จนถึงบันได ขั้นสูงสุด
ก็ยังกัน
ของ
นะครับ
วัดเขาพระบาทนะครับเพื่อจะได้ปิดทอง
วันหนึ่งแล้วนะตอนนี้
ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
นะครับ เห็นพี่น้องมาก็ชื่นใจครับนะมากันทั่วสารทิศนะครับ เมื่อท่านปิดทองรอยพระพุทธบาทแล้ว
จริงๆแล้วการขึ้นไปข้างบนนั้นไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าแม้แต่พวกเราเองที่สุขภาพ
มาที่ สาม
แข็งแรงยังหนุ่มยังสาวอยู่นะครับกว่าจะขึ้นไปก็เล่นเอาเหนื่อยพอสมควรเพราะว่า
แผ่นที่สี่ก็ ลงมาจากพระพุทธชินราชก็
บันไดนั้นค่อนข้างชันแล้วก็อยู่สูงมากๆเลย
แวะไปที่พระนอนนะ พระนอนองค์ใหญ่นี่นะครับแล้วก็ลงมาที่พ่อปู่ฤาษีนะ
แต่ว่าคุณยายด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะมาทำบุญนะครับท่านก็ในที่สุดก็ทำสำเร็จครับเดินจนถึงจุดสูงสุด
ครับ ดอกไม้ธูปเทียนบูชาด้านล่างนะครับไม่ต้องนำขึ้นมาข้างบนนะฮะ
ของวัดเขาพระบาทจนได้นะครับ
จะนำขึ้นมาก็เฉพาะทองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะค่อยๆเดินขึ้นมานะครับ เพราะว่าพื้นมันจะลื่นมั่งอะไรมั่งนะฮะ เราก็สงสารนะฮะกลัวพี่น้องจะบาดเจ็บ เอาเลี้ยวเข้าไปเลยครับซ้ายมือนะรอยพระพุทธบาทอยู่ทาง ขึ้นมาก็อยู่ซ้ายนะ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะฮะบูชาด้านล่างเมื่อบูชาเสร็จแล้ว เราก็เอาทองปิดพระประธานก่อนที่ว่าจะขึ้นมานะยังรอยพุทธบาทด้านบนนะครับ พี่น้องที่เสร็จจากปิดทองแล้วก็ลงทางขวามือนะไปทางปลูกป่านะด้านโน้นนะครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะ ที่5ปิดที่หลวงปู่ฤาษี นะครับแล้วเราทางด้านหลังบนดกในปลูกป่าถวายพ่อหลวง แล้วก็เดินลงไปตามบันไดของระฆังในงานกันมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดสายเลยทีเดียวทุกมาแล้ว มีทุกรุ่น ให้เดินกินให้ อะไรคนที่ยังไม่เคยมาก็บอกกันต่อไป มาแล้ว
เที่ยวมาคอยนะ คืนพรุ่งนี้จะแน่นกว่านี้นะคืนนี้ขนาดคืนนี้แล้ว คืนพรุ่งนี้ พี่น้องที่เสร็จจากปิดทองแล้วก็ลงทางขวามือนะไปทางปลูกป่านะด้านโน้นนะครับลงบันไดไปทางโน้นนะครับ เพราะว่าจะมีพี่น้องขึ้นมาทางนี้นะเราลงขวา
เดี๋ยวนี้
ลุงยิงไหมลูกมา
น้อง พี่น้องทุกคน
พ่อถ่ายแล้วให้พ่อยิงบ้าง
การทำบุญนั้นเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ไม่เหมือนก่อนนะ
โอ๊ยแข็งยังเลยอ่ะ
เพราะว่าเรานับถือศาสนาพุทธนะครับ ทำดีทำดีได้ช่วย
ส่วนอันนี้เป็น กิจกรรมที่แถมมาด้วยนะครับก็คือการร่วมกันปลูกป่า ถือเป็นการปรับตัวเข้ากับ ยุคสมัยใหม่นะครับโดยการใช้ ยิงหนังกระติกแล้วก็ลูกกระสุนนะครับก็คือเป็นเมล็ด พันธุ์พืชที่อยู่ในลูกกระสุน
ความสนุกใจนะครับเตือนกัน บอกกันนะครับ ใจ
ส่วนตรงนี้มีกรอบเอาไว้ถ่ายรูปแต่ว่ามีการจัดแสงด้วยนะครับบริเวณตรงนี้นะฮะมีหลอดไฟสปอตไลท์ส่องมาตามจุดต่างๆเพื่อให้ได้แสงออกมาที่สวยงาม
ด้านซ้ายด้านขวา
การขนของขึ้นลง จากบนเขาไปสู่ข้างล่างนะครับ
แล้วเห็นตาแล้วจำกัน เห็นตาแล้วจำกันเฮ้ยทำมันหมดแต่เจ๊
อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมเอง ทึ่งเหมือนกันนะครับเพิ่งเห็นปีนี้นะครับคือการ ใช้เทคโนโลยีที่ขนเอาธูปเทียนหรือเครื่องบูชา ระหว่างด้านล่างและก็ด้านบนของวัดนะครับขึ้นลงโดยผ่าน รอกกระเช้าและก็ใช้มอเตอร์เป็นตัวควบคุมนะครับซึ่งก็สะดวกดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องเปลืองแรงเปลืองพลังงานขึ้นขึ้นลงลงระหว่างเชิงเขากับบนยอดเขานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณด้านล่างของวัดนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่มีกิจกรรมการทำบุญตามรูปแบบต่างๆ และก็รอบๆนั้นเป็นที่ขายของคล้ายๆกับเป็น ตลาดนัดกลางคืนนะครับ ก็มีของกินของใช้ให้เลือกซื้อกันมากมาย ปีนี้ทางคณะผู้จัดงานได้ปรับปรุงหลายอย่างนะครับ ต้องชื่นชมก็คือเรื่องของ การจราจรบริเวณที่จอดรถนะครับ มีการจัดทำเป็นรูปแบบของวันเวย์ก็คือเข้ามาทางหนึ่งแล้วออกอีกทางหนึ่ง แล้วก็ที่จอดรถมากมายทีเดียวทำให้ไม่เกิดปัญหารถติด ผู้จัดทำได้นึกถึงระบบความปลอดภัยตลอดเวลานะครับ จากการที่ได้ยินการประกาศเสียงตามสาย มีการเตือนมีการระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ ปีนี้ถือว่า งานวัดเขาพระบาทนั้นจัดได้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันหยุดวันมาฆบูชาปีหน้านะครับ ที่วัดเขาพระบาท สวัสดีครับ